สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการลุมพินีวิลล์ราชพฤกษ์บางแวกค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บางแวกค่ะ เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครสำหรับที่นี่นะคะที่เราพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางเลย จะเดินทางนะคะในเส้นของจรัญสิบสาม ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่านะคะจะมาจากเส้นทางกัลปพฤกษ์ราชพฤกษ์ท่าพระได้หมดเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะทำเลที่นี่นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลในย่านของฝั่งธนบุรีที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นอกจากในเรื่องของการเดินทางแล้วนะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันด้วย อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าค่ะ จะเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเดอะมอลล์บางแคซีคอนสแควร์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเดอะมอลล์ท่าพระก็ได้เหมือนกันค่ะ และภายในโครงการแห่งนี้นะคะ ก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ ที่นี่นะคะเขามีการปลูกต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบไปทั่วโครงการเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ฟิตเนส และก็ร้านอาหารอีกด้วยค่ะ ส่วนในห้องที่เราจะพาไปชมกันวันนี้ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องเปล่านะคะ แต่ว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ในห้องจะเป็นยังไงขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วค่ะสำหรับห้องที่เราพามาชมกันวันนี้อยู่ที่อาคาร E ชั้น สาม ค่ะ ห้องเลขที่ เจ็ดสองแปดทับห้าห้า เข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นห้องเปล่าค่ะ จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหกหนึ่ง ตารางเมตรค่ะ ในห้องนะคะเขาออกแบบมาอย่างลงตัวเลย จะมีห้องนอน หนึ่ง ห้องด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีประตูกระจกบานสไลด์แยกพื้นที่ส่วนของห้องนอน มี built-in ตู้เสื้อผ้าค่ะ ส่วนห้องนั่งเล่นนะคะ ที่เราเดินเข้ามาเราจะเจอพื้นที่ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ มุมนี้นะคะพื้นที่จะเป็นพื้นที่เปล่า สามารถวางโซฟาแบบไซส์ขนาด สาม ที่นั่งได้ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ ก็จะเป็นกำแพงนะคะของห้องน้ำ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถ built-in นะคะ เป็นชั้นวางทีวีได้ หรือว่าใครอยากจะติดตั้งทีวีแบบติดผนังเลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดเข้าไปด้านในของตัวห้องบริเวณฝั่งซ้ายมือค่ะ ที่ติดกันเลยก็คือส่วนพื้นที่ของห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะและที่ลึกเข้าไปด้านในตัวห้องนะคะ ก็จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องครัวค่ะ ครัวที่นี่นะคะจะมี built-in ชุดครัวไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ สามารถ built-in เพิ่มเติมได้ยังพอมีพื้นที่เหลือๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่นี่สามารถทำครัวไทยได้ค่ะ เพราะว่าที่ติดกับครัวเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่ของระเบียงห้อง เปิดระบายอากาศในขณะทำอาหารได้ และพื้นที่ที่เป็นระเบียงห้องตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถตากผ้าหรือว่าจะวางเครื่องซักผ้าทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม ลุมพินีวิลล์ราชพฤกษ์บางแวก โดยเริ่มต้น จากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคขับตรงไปยังถนนเพชรเกษมประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ขับตรงไปอีกประมาณ สาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบางแวก ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
และโครงการนี้ค่ะ ลุมพินีวิลล์ราชพฤกษ์บางแวก ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่านัดกับเราค่ะ เข้ามาชมสถานที่จริงได้ ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากโครงการที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีหลายโครงการให้คุณผู้ชมได้เลือกกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์จากแจมของเราค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรากันอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ